คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพี่สุทนครับผมนะครับสวัสดีนะครับครับผมพอดี
สวัสดีครับ
อันตอต้นนี้เป็นตอต้นไม้อิหยังบ่ครับผมนะครับ
ต้นไม้ตะเคียนครับ
ไม้ตะเคียน
ครับ
นะครับ ประวัติเป็นมาอย่างไงครับ ที่แรกทำไมเห็นมีเหมือนมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคนะครับ ผมมาขอมาจับอยู่นะครับ
ครับ อันนี้มาจากนู้นเอามาจากห้วยนะ
อ๋อมาจากห้วย
เอามากับมาครับเอามาจากห้วยนู่นที่ บ้านนู่น
ครับ
ห้วยใหญ่นั่น
เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยบ่
ครับต้นตะเคียนแท้ๆ
ครับเป็นไม้ตะเคียน
ก็เอามาปัก ทำไม้ตะเคียน
อืม
เอามาปักไว้นี่ก็เขาคนก็มาถู บางครั้งก็ถูกเลขบางครั้งก็ไม่ถูกนะ
โอ้ครับบางท่านก็มาเห็นเป็นตัวเลขตัวโชคเนาะ
ครับแต่
นะครับ
ไม่เอาแต่คนมีโชคเนาะ
ครับ
คนไหนมีโชคก็ได้คนไหนไม่มีโชคก็ไม่ได้
ก็ บุญใครบุญมันเนาะ
ครับครับบุญใครบุญมัน
ก็
อันนั่นแหละ
เอามาตั้งไว้นานยังครับนี่เหมือนกับจะนานแล้วนะนี่ตั้งแต่กระท่อมปู่นั่นบ่
นานแล้ว ครับ
ตั้งแต่ปู่ละสังขารอย่างตอนนั้นนะ
หลวงปู่ละสังขารแล้วเอามา
โอ้ตอน
มันก็20 ปีแล้วนี่15 20 ปีแล้วนี่
ตะเคียนนี่
ครับ
โอ้
เอามาปักไว้นะครับ
ไม่น่าเลยมันมีร่องรอยของนักเสี่ยงโชคมา
เสียงโชคออกเขาถูกก็
ถูกันเรื่อย นะครับ
บางทีก็ออกถูกบางทีก็ไม่ถูกเนาะ
ครับก็อยู่ในดวงและวาสนาของ FC เนาะมาครับ
แล้วจะ ดูในบุญวาสนาครับ
มาขออยู่ที่กระท่อมสูงปู่สวง
ครับครับ
นะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านไหนนะครับพ่อ
บ้านจบกครับ
บ้านจะบกตำบล
บ้านจะบก
บ้านบนตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
อยู่อำเภอบัวเชษเนาะตรงนี้นะครับ
ครับ
อยู่ที่กระท่อมสูง
ตำบลตะวัง
ครับตำบลตะวังอำเภอประเชษจังหวัดสุรินทร์
ครับแล้วดินนี่ยังไงเนี่ยพ่อไอ้ที่เป็นเนินดินอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเทคอนกรีตเนี่ยเห็นเหลือดินตรงนี้เป็นจอมปลวกหนึ่ง
นี่จอมปลวกนี่ ตรงนี้แต่ก่อนหลวงปู่นั่งนี่เนาะ
อ๋อ
นั่งนี่หลวงปู่ก็ขี่ตรงนี้แหละนี่
อ๋อ
ขี่ตรงนี้แหละขุดให้ขี่นะ
อ๋อครับ
ขุดให้หลวงปู่ขี่ผมก็นั่งตรงนั้น ทีนี้ขี่แต่ก่อนดินมันเสมอได้มันไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกแต่ก่อนดินเสมอ
อืม ครับ
หลวงปู่ส่วนมากเขานั่งอยู่แต่ข้างล่าง
อ๋อหลวงปู่ไม่ได้อยู่บนกระท่อม
ครับเวลาเขานอน
ท่าน มานั่งอยู่ตรงนี้
ครับเวลากลางวันเขาก็นั่งข้างล่างเวลากลางคืนเขาก็นอนคืนนอนข้างบนนะ
อ๋อครับ
นี่เขาขุด1 2 3นี่เขาก็ขี่ออกลมนี่แหละนี่
อ๋อ
หลวงปู่นะ
อ๋อเป็นที่ถ่ายอุจจาระเนาะ
อุจจาระ
ของหลวงปู่ตรงนี้
ครับหลวงปู่ไทยละก็ไม่อายด้วยเนาะ
โอ้ครับ
ผมก็นั่งอยู่นั่น
<laughs> พ่อก็นั่งพ่อก็นั่งอยู่ด้วยอยู่ตรงนี้
นี่ ครับครับ
ตอนนั้น
คนสี่คนนั่งอยู่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
ครับ
ผมด้วยเขาก็นั่งอึอยู่ตรงนี้แหละนี่ เขานั่งอึแล้วว่าผมว่าเขาว่า ทีนี้ผมก็คิดว่าคนโบราณเขาว่านะ คนไหนโอ้เขาขี่แล้วก็เขาเอาดินนี่แหละเขาชุดเขาก็เอามือกบขี่ไว้นะ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ ผมคิดว่าไอ้ คนโบราณเขาว่าคนไหนมีบุญขุดที่หลวงปู่
สวัสดีครับ
ขี้เห็นเงินเห็นทองเขาว่านะ
อืม
ทีนี้ผมหลวงปู่ออกไปผมก็จุดธูปจุดเทียน โอสาธุเด้อหลวงปู่ถ้าลุงกับผมมีบุญกับหลวงปู่ ให้ขุด ที่หลวงปู่ขี่เขาให้ เห็น เงินเห็นทองว่าประมาณนี้
ครับ
ผมก็ได้ไม่ได้ขุดไหนผมก็เอามือนี่โกยโกยโกยออก ไม่มีอะไรเลยมีแต่ดินนี่อย่างนี้แหละ
ไม่มีอะไร มีแต่ดิน
ครับ ว่าเอ๊ะขี่หลวงปู่หายไปไหนเนาะไม่เห็นนี่ ถ้าไม่เห็นกับตาผมก็ไม่เชื่อหรอกเห็นกับตาผมจะขุ
แต่ไม่มีไม่เห็นขี้ไม่เห็นอะไร
ด ไม่เห็นขี้ครับมีแต่ดินที่ขุ
มีแต่ดิน
ดกบไว้แหละดินอย่างนี้นี่ขุดกบไว้
อืม
ผมว่าเอ๊ะแต่ทีนี้ผมเชื่อแต่ก่อนผมไม่เชื่อนะ
ครับ
ขุดขี้หลวงปู่ไม่เห็นเชื่อเลยเชื่อจนทุกวัน
อืม
จนพอหลวงปู่สังขาร แต่ก่อนผมไม่เชื่อหรอก
ครับ
แต่เข้ามาคนเต็มผมนู่นไปไทยอยู่ ไม่มายุ่งกับหลวงปู่เลยนะขนาดหลวงปู่พา
ครับ
ผมไปกับผม เอาเขาพูดกับแม่เนาะเต้าพงเยิง
ครับ
ขมาผมก็ไม่ได้ไปกับเขาก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก่อน
ครับ
ไม่เชื่อก็ไม่ได้ไปเลยตอน ขุดตัวหลวงปู่ขี้เลยผมจะเชื่อทุกวันเนี่ย
ครับ
เชื่อเลย ไม่อัศจรรย์จริงๆว่าหลวงปู่ขี้ไม่เห็น
ครับผมแล้วก็มาตรงที่
นั่นเอง
ตอตะเคียนเนาะ
ครับ
ครับตอตะเคียนนี้ก็มีหลายท่านที่เดินทางมาแล้วมาขอนะครับมีร่องรอยอยู่เนาะมีการถือ
ครับ
สงสัยจะทำวันพระที่ผ่านมาเนาะตรงนี้เนาะครับคุณพ่อเนาะนะครับหลายท่านก็มีโชคกับแม่ตะเคียนตอตะเคียนตรงนี้เนาะครับตอตะเคียนตรงนี้อายุประมาณ20 กว่าปีได้ไหม
โอ้ยกว่าแหละ
กว่า20 ปี
ครับ
นะครับผมแสดงว่าเคยให้โชคมาดู
เนี่ยก็มาปักไว้มันก็20 ปีแล้วมาปักไว้
ครับ มาปักไว้เป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับต้นตะเคียนแท้ๆเลย
ครับผมเป็นต้นตะเคียนแท้ๆเลยดูจากแล้วก็น่าจะอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นตอเก่าเนาะเอามาฝังเนาะเหมือนร่องรอยของการไหม้ด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
อันนี้คือกระบอกน้ำนี่ของ
ขอตรวจจับเดี๋ยวบ้านนอกครับผม อันนี้เป็นกระบอกเนาะกระบอกน้ำไผ่ใส่
กระบอกไม้ไผ่
ไม่ไปใส่เงิน
เงิน
อ๋อ
คนโบราณ เดี๋ยวนำพา FC มาส่องดูเด้อนะครับอยู่ที่ นะครับผมอยู่ที่ตรงตะเคียนนะครับผมนะครับ โอ้เห็นสามเห็นสาม
หืม
เห็นสามเห็นสามแล้ว
ไหน
นี่ครับ นี่เดี๋ยวคนอยากสี่เด้อครับผม
ชี้ให้เบิ่งนี่
นี่ครับสามสามในกล่องนะครับมองในกล่องนะครับเด้อพี่น้องนะครับผม FC นะครับผม นี่ครับเหมือนสามไหมครับผมนี่ครับเหมือนเลขสามไหมครับผมดูดีๆเด้อตรงปลายทูบนี่ไหมครับผม เนี่ยเหมือนเลขสามไหม เหมือนไหมพี่เห็นไหมเหมือนคล้ายๆเลขสามไหม ผมว่าเลขสามแล้วนี่
เลขสาม
สามไหม
เออ
นี่ครับผมนะครับ เหมือนเลขสามเลยนะครับผมเหมือนไหมครับผมตรงนี้เหมือนเลขสามไหมโอ้สามสามสามตรงนี้เหมือนเลขหกไหม
36
นี่6ไหมนี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูเด้อนะครับผมนะครับแอดมินดูโดยสายตาน่าจะเป็น3เด้อนี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่งกันหน่อยปึ๊บนี่เห็นบ่ เนี่ยชัดบ่ครับผมนี่ นี่ครับ3บ่ครับนี่
3 แม่นแม่นชัด
เนาะ 3บ่พี่ว่า
แม่น
นี่แม่วงกลมนี่ไหมครับผม
แม่น
3โอ้สาธุนี่
35
สิเป็น 6บ่นี่
บ่หรือ 36
นี่สิเป็น6บ่นี่ นี่มุมนี่มุมนี่ไหมนี่มุมนี่ปลายๆนี่ไหม 6บ่
แม่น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 6
3 6นี่นะครับผมว่าเป็น3เป็น6นะครับคันบ่สกัดเป็นกับ1 2นะครับผมนะครับ
เอา FC แฟนช่องเพิ่นที่เห็นคือเฮาบ่ให้เพิ่นเบิ่งไปนำ
ครับ ครับผมในสายตานะครับเห็นน่าจะเป็น3กับ6แหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมน่าจะเป็น3กับ6แล้วเด้อนะครับผมอ่ะแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคแล้วเด้อตะเคียนอายุ20กว่าปีนะครับผมเป็นตอตะเคียนที่คุณพ่อนะครับผมเพิ่นเล่าประวัติให้ฟังตรงนี้นะครับผมนะครับ FC แฟนช่องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับผมหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับยกมือสาธุเอาเลยเด้อนะครับผมยกมือสาธุไปหาหยิบจับนะครับผมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับผมเห็นแล้วเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ3กับ6นะครับผมนะครับอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับอยู่ที่กระท่อมสูงนะครับผมกระท่อมสูงของหลวงปู่สวงนะครับผมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมนะครับ ลองเสียงลองเมืองเด้อครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับกระท่อมนะครับผม
อันนี้เป็นบริเวณใต้ถุนกระท่อมนะครับ
เดี๋ยวหาสิพาไปเมืองทางในอีกทีหนึ่งนะครับผม
ใต้ล่างนะครับ
นี่บริษัท
ตอนกลางคืนนอนสินอนข้างบนนะครับฮะ
บริษัท นี่
นี่ยังหรอ เอ้าผู้ใดมาเขียนไว้
บ่ฮู้ผมเอามาจากหมอนนี่เพิ่น
ที่
มองใต้หมอนนี่
เฮ้ย งวดได้ล่ะ
บ่ฮู้ว่างวดใดห้อยเพิ่นเขียนนี่
เอา บ่แม่นเพิ่นเขียนไว้ให้งวดนี้บ่นี่
โอ้ยขออนุญาต
นี่ยังน่ะ
คือหลายโตแต่นอกบาดที่นี่
154
12 21 13เห็นคล้ายๆกันเลยนี่
12ด้วยเลขอันนั้นเด้นี่
แสดงว่าเพิ่นมาเสียงมันมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่แล้วเพิ่นเขียนเสียงไว้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมนะครับตัวเลขนะครับผมนะครับที่เขาเห็นอยู่ที่นั่นไหมครับอยู่ตอตะเคียนเนาะเห็น
36
36นะครับผมเห็น36นะครับผมนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเลขที่เพิ่นเสียงไว้อยู่ใต้หมอน
นี่อยู่ใต้หมอน
นี่นะครับห มอนที่เพิ่นไว้ถ้านั่งทำพิธีนะครับผมเนี่ยเพิ่นเสียงไว้เขาไปเลิกไปเห็นพอดี
นี่
อ่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับผมนะครับ154 12 451 457 592นะครับ154เด้อค่อนข้างสิเน้นเพิ่นคือว่าเทิง
เพิ่นคือบุญเขียนว่า
เพิ่นคือว่าเทิงไว้นำเนาะบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเฮาครับผม
เอา ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
พิจารณามึงเด้อครับผม เดี๋ยวเฮาจะไปเขียนตัวเลขที่อยู่ในต่อให้ก่อนเนาะว่ามี13เห็น13เนาะ ครับผม ครับผมก็มาสรุปเด้อนะครับผม มาสรุปนะครับผม จอม ไม่ใช่จอมปลวกเนาะนะครับ ตะเคียนนะครับผม ตอตะเคียนนะครับผม ของปู่สวงนะครับผม
ใต้กระท่อม
ใต้กระท่อมปู่สวงนะครับผม เห็นนะครับผม เห็นอยู่ที่ตอตะเคียนนะครับผมนะครับ เห็น 36 46 นะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผม สำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับผมนะครับ มี 36 46 นะครับผมนะครับ แล้วก็อีกตัวเลขตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ตัวเลขตัวหนึ่งนี่ครับ ตัวเลขตัวหนึ่งที่อยู่ใต้หมอนนะครับผมนะครับ เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับผมนะครับ ก็มีค่อนข้างจะหลายตัว เหมือนกับมีมาเสี่ยงเนาะ มีคนมาเสี่ยงเนาะ
มาเสี่ยงนอน
มาเสี่ยงนอนแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาทับไว้ใต้หมอนนะครับ ตัวเลขก็จะได้ทั้ง 3 ตัวเลยคือ 154 12 451 แล้วก็ 457 592 นี่คือสงสัยจะมาเสี่ยงเอาวันพระนะครับวันพระที่ผ่านมานะครับผมนะครับ
ครับ
นี่แล้วก็เขียนไว้บนด้วยนำเด้อ นี่เห็นบนนำเด้อ
บนโดยเด้อบน
นะครับผมนะครับท่านผู้ชมก็
ชัดๆ มาก
นะครับ ลองเอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับ ทางช่องและทีมงานของเรานะครับผมนะครับ สนับสนุนนะครับผมนะครับ การซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับ